สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot 159ท่านเชื่อเรื่องอดีตชาติหรือไม่ เรื่องการกลับชาติมาเกิด สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ลงมาสร้างบารมีเพื่อกลับไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า ก่อนจะมาเกิดก่อนจะลงมาเกิด เธอจำสิ่งนี้ได้หรือไม่ ครับเรื่องราวต่างๆเหมือนจะเป็นนิยายจะเป็นเรื่องเล่าแต่ว่าจะใช้คำว่าเป็นจริงก็เป็นไปได้ ตาสัญลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นลายมือกากบาทไม่ว่าจะเป็นปานไม่ว่าจะเป็นไฝ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นตาประทับ ว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ท่านถูกกำหนดมาแล้ว เองจำได้หรือไม่ ครับไม่ว่าจะเป็นคนรักที่เป็นเทวดานางฟ้าบอกกับท่าน พี่จำได้หรือไม่ ว่าพี่จะลงมาสร้างความดี เพื่อจะกลับไปเป็นเทวดาอยู่กับน้อง1 วันของเทวดาเท่ากับ100 ปีของโลกมนุษย์ พี่จงสร้างความดีไม่ใช่ลงมาสร้างความชั่ว อยู่ในศีลธรรมพี่ทำให้ศีลธรรมพี่เปล่งปลั่ง แสงสว่างบังเกิด รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายก่อนที่พี่จะมาเกิดพี่สัญญาไว้แล้ว นะครับดวงชะตาสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจเทพเทวดาฟ้าดิน นะครับปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาท่านอยู่แต่ว่าถ้าท่านผิดเมื่อไหร่ล่ะ นะครับท่านอาจจะดิ่งลงสู่นรกก็ได้ นะครับความดีความชั่วความรักโลภโกรธหลงมันเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ โลกมนุษย์มันเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่ามีทั้งความรัก โลภโกรธหลงเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องตั้งสติให้มั่น ท่านมีตาสัญลักษณ์ว่า สิ่งต่างๆเราลงมาสร้างบารมี เพื่อจะกลับไปเป็นเทพเทวดาอยู่ชั้นฟ้า แต่ว่า เทวดาอยู่ชั้นฟ้าก็จริง เรื่องราวต่างๆนะครับผมคำสั่งสอนที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เกิดขึ้นว่าเทพเทวดาชั้นฟ้า ก็ยังหลงอยู่ในกิเลส เวียนว่ายตายเกิดเพื่อจะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์ใหม่ ลงมาสร้างบารมีแล้วก็กลับไป สร้างบารมีใช้บุญกุศลวาสนาแล้วก็กลับมาสร้างบารมีใหม่ มันก็ยังเป็นทุกข์เป็นอย่างมาก เรื่องราวเหล่านี้ นะครับสายมูเตลูอย่างเราเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเราเป็นคนที่สนใจในหลักธรรมอยู่แล้ว แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็นะครับต้องรอดพ้นกับสิ่งต่างๆนะครับ ปฏิบัติสิ่งดีทำให้บารมียิ่งสูงขึ้นไปอีก แต่เรื่องจำเรื่องราวต่างๆในอดีตชาติเนี่ยก็สำคัญ นะครับท่านจงย้อนเวลากลับไป จำเรื่องราวในอดีต ว่าตัวข้าพเจ้านั้น เคยเป็นเทพเทวดามาก่อน นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเลอะเทอะเลอะเลือนแล้วเทพเทวดาที่ไหนเล่า ครับท่านอย่าน้ำเต็มแก้วครับ ถ้าท่านคิดแบบนี้จะจริงหรือไม่จริงเป็นเทพเทวดามาก่อนอย่างน้อยท่านต้องลงมาสร้างความดีแน่นอน นะครับอย่างน้อยเป็นที่สุด ท่านจะต้องสร้างความดีเพราะฉะนั้นการที่ท่านบอกว่าหลอกตัวเองหรือเปล่า ก็เป็นการสร้างบารมีเพื่อจะกลับไปเป็นดังเช่นนั้น ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าสายมูเตลูเราเชื่อเป็นอย่างมากที่สุด บุญกุศลที่เคยสร้างสมเอาไว้นะครับจะหนุนนำทำให้มนต์เสน่ห์เกิดขึ้น คนลายมือกากบาทบ่งบอกถึงชะตาชีวิตมีอำนาจบารมีวาสนา และมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ตาย7หนนะครับรอดมา7ครั้ง แทบดิ้นทุรนทุราย แต่ว่าสิ่งต่างๆเราก็สามารถหลีกหนีได้เหมือนดังเช่นตุ่มน้ำที่ใสสะอาด นะครับหรือว่าตุ่มน้ำที่มีกรรม นะครับเปรียบเหมือนกรรมนะน้ำ นะครับตุ่มน้ำที่มีกรรมเต็มอยู่ในตุ่มท่านหมั่นสร้างความดีเข้าไป นะครับเติมน้ำเข้าไปนะครับทำให้น้ำเริ่มขุ่นมัว นะครับจากดำมิด นะครับกลายเป็นขุ่นมัว นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่จะใสมากขึ้นนะครับท่านกำลังหลบหนีกับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดกับปัญหาต่างๆความทุกข์ยากลำบากความยากจนกำลังจะจืดจางไป บุญกุศลตรงนี้แหละจะมาหนุนนำดวงชะตาท่าน สร้างบารมีเพื่อกลับไปเป็นเทวดา ในเมื่อบุญกุศลท่านเต็มเปี่ยมแล้วเดี๋ยวถึงเวลากลับไปเป็นเทวดา สร้างบุญสร้างกุศลนะครับจะกลับมานะครับลงมาจุติในโลกมนุษย์ร่ำรวยอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมากๆเลย นะครับเวียนว่ายตายเกิดขึ้นในโชคชะตา ลายมือกากบาทยังบ่งบอกถึงชะตาชีวิตที่มีสติปัญญา นะครับเปรียบเดินดังเทพเทวดา นะครับฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะครับผมบอกว่าคนที่มีลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจเนี่ยเปรียบเหมือนดังเทพเทวดาเลยเหรอ มันถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับผม เราเชื่อกันว่าเป็นตาสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่า นะครับ เทพเทวดาลงมาจุติหรือว่าเป็นคนที่มีเทวดาคอยหนุนนำดวงชะตาท่าน นะครับผมและจะเชื่อมีหลักพิสูจน์นะครับผมมีหรือไม่นะครับผมเราจะเชื่อไปตามตำราที่บอกว่ามีเรื่องจุดไฟแดงขึ้นบนฝ่ามือ นะครับผม ตามในลักษณะกากบาท X ตรงกลางฝ่ามือเช่นเดียวกัน นะครับถ้าลองหาตำราที่เกี่ยวกับเรื่องไฝดูนะครับผมไฝตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฝแบกภาระไม่ว่าจะเป็นไฝมหาเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นไฝที่มีลักษณะต่างๆนะครับไฝบ่งบอกถึงโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนานะครับอย่าไปจี้ออกง่ายๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดเป็นของท่านไว้แล้วแต่ว่าถ้าเราจะพลิกชะตาชีวิตเราก็ต้องรู้ว่าไฝนั้นคือไฝอะไร ก็เช่นเดียวกับกากบาท X ตรงกลางฝ่ามือท่านก็ต้องรู้ว่ากากบาทเนี่ยเป็นกากบาทอะไร นะครับถ้าท่านเชื่อตามศาสตร์ของไฝนะครับลักษณะสีลักษณะความเข้มลักษณะความที่เป็นเม็ดต่างๆก็สำคัญนะครับผมลายมือกากบาทก็เปรียบเหมือนดังไฝนั่นแหละนะครับท่านอาจจะไปเดินตลาดนัดแล้วก็จะเห็นนะครับศาสตร์การจี้ไฝออกนะครับผมนะครับการดูไฝนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็คล้ายกันลักษณะลายมือก็เหมือนกับตำแหน่งที่เป็นไฝที่ขึ้นตามตัวของท่าน นะครับ บ่งบอกถึงเป็นชะตาชีวิตของท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นปานนะครับเป็นสัญญาณต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กำหนดเอาไว้เองจำได้ไหม ก่อนเองจะลงมาเกิด นะครับสร้างบารมีเพื่อจะกลับไปเป็นเทพเทวดานางฟ้าเองจำได้ไหม นะครับผมท่านอาจจะเคยได้ยินว่าก่อนจะลงมาเกิดนะครับเทพนะครับได้เสกไฟขึ้นมาที่มือนะครับในสมัยโบราณมีในนิยายที่เกิดขึ้นว่า นะครับมีขนขึ้นที่มือ ครับผมมันเป็นตาสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงว่าเองมีกรรมที่กำหนดให้เองกลับไปเป็นเทพบนสวรรค์ชั้นฟ้า นะครับเคยได้ยินในเรื่องเล่าเหล่านี้หรือไม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นตำนานเรื่องเล่านะครับเทพต่างๆนะครับก็มีสัญลักษณ์ นะครับลองไปดูหนังเรื่องไซอิ๋วดูก็ได้นะครับผมก็มีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนที่ขึ้นบนฝ่าเท้า ไม่ว่าจะเป็นขนที่ขึ้นบนฝ่ามือไม่ว่าจะเป็นไฝที่ถูกกำหนดนะครับผม เขาเรียกว่าไฝเทพนะครับไฝสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นเป็นจุดแดงนะครับจุดสีต่างๆก็ล้วนแล้วแต่มีสัญลักษณ์มีบอกเหตุการณ์เพราะฉะนั้นสีแดงขึ้นบนฝ่ามือแรงเป็นอย่างมากครับ บอกได้เลยว่า ลายมือกากบาทถ้าเป็นเส้นแดงแรงเป็นอย่างมากกากบาท X ตรงกลางฝ่ามือยิ่งมือท่านสีชมพู ยิ่งบารมีเทพเทวดาฟ้าดินหนุนนำดวงชะตา รวยรวยนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับสังเกตลักษณะสีดีนะครับมือผิวพรรณต่างๆให้อมชมพูยิ่งดีมากที่สุดนะครับไม่ใช่ไปจับดินนะครับดินทรายแน่นอนครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานไม่จำเป็นที่จะต้อง นะครับผมเป็นในลักษณะต้องผิวพรรณผุดผ่องไม่ใช่ แต่ว่าบางทีเราไปแตะต้องสิ่งเหล่านั้นแต่ว่ามือก็ยังสวยสดงดงาม นะครับสวยสดงดงามเป็นอมชมพูอยู่ดี นะครับ ต่อให้มือหนาแค่ไหนอมชมพูก็บ่งบอกถึงว่าดวงชะตาท่านเป็นเทพมาจุติ นะครับผมสิ่งต่างๆบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายลองสังเกตชะตาชีวิตของท่านให้ดีนะครับ สายเราเป็นสายนะครับทำคุณงามความดีนะครับผมทำสิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับจงเชื่อตาสัญลักษณ์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆท่านใดยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจครับสวัสดีครับ